เดี๋ยวคุยไปทำงานไปครับไม่เป็นไรครับ พ่อค้าแนะนำตัวหน่อยครับ
อ่า แนะนำตัวไงดี
ชื่ออะไรเบอร์โทรอะไรครับผมเดี๋ยว
เบอร์โทรจำไม่ได้ครับต้องถามแม่ค้าครับ
ไม่จำไม่ได้ หนูหนูมาบอกเบอร์โทรให้หน่อยครับ
แถวเขตนี้มีผมเจ้าเดียวครับ
อัน
เขตนี้มีผมเจ้าเดียวครับ
ลง YouTube
มีมีร้านผม
เดี๋ยวคุยไว้ก่อนนะอันนี้คือของเราประดิษฐ์ด้วยหรือเปล่าหรือว่ามาจากบริษัทอย่างเดียว
ไม่ไม่ใช่ผลิตครับ รับจากบริษัทนี่นะครับ
อ๋อรับบริษัทโดยตรงเป็นสแตนเลสนะครับ ดีมากเลยอ่ะ ห้องเคยเห็นเนี่ย สวยมากเลย เป็นเครื่องสแตนเลสหลายอย่างเลย เยี่ยมครับสุภพันธ์นะครับ ที่สวนนกนะครับเนี่ยหน้าสวนนกจังหวัดชัยนาท
อันนี้คืออะไรที่ตัดกิ่งไม้เหรอ
ก็จะขายวันอังคาร อะไรไง
ใช่ครับกรรไกรตัดกิ่งไม้
ขายวันอังคารกับวันพฤหัสเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
อังคารกับพฤหัสฝักบัว เนี่ยฝักบัว
ใช่ครับ
<coughs> เป็นพวกเอ ไอ้นี้สำหรับล้างจานนะครับล้างจาน
ได้ครับ
สุดยอดเลยนะครับเนี่ย สวยสวย ตอนแรกนึกว่าเขาขายของเก่ามันไม่ใช่ของเก่าเป็นของใหม่เลย
ผมก็ไม่
เนี่ยครับ อย่างเงี้ยใช้กันแบบบ้านๆนี่สบายมากเลยนะนี่ มีสิ่งของน่าสนใจเยอะเลยครับแถวๆนี้ แต่เนี้ยร้านนี้เขาเป็นของใหม่ มีใกล้ๆกันก็คนของเก่า
รับประกันรับประกันปีหนึ่งก๊อกน้ำ
อันนี้อันนี้ตัดตัดมีรับประกันด้วยนะครับ
ตัดกิ่ง ตัดกิ่งไม้
พ่อค้าบอกรับประกันหนึ่งปี
ครับก๊อกน้ำหนึ่งตัว
อันนี้เอ่อตัดแต่งกิ่งไม้
อืม
ต้นไม้
เอาไหม
อันเท่าไหร่ครับ
อันละร้อยครับ
ร้อยหนึ่ง
เออเอาที่เอาไปอันหนึ่ง
ฉันต่อเขาเขาให้เก้าสิบ
ครับนั่นแหละครับ
เอ้ยขอบคุณครับพอเนี่ยพ่อค้าใจดี
ผมไม่
อันนี้หาย
ไม่ค่อยถนัดเรื่องสัมภาษณ์อะไรเท่าไหร่
ครับ ครับผม ไม่เป็นไรครับผม
ครับเดินดูเดินดูตามสบายเลยครับ
กระดาษทรายกระดาษทรายขายยังไงอะกระดาษไอ้เนี่ย
แผ่นละสิบบาทครับอันนี้เป็นผ้านะ
ครับเอาเป็นผ้าครับครับ
ครับเป็นผ้าไม่เหมือนกระดาษอันนี้เป็นอย่างดีเลย
ครับเป็นเป็นผ้าเลยไม่ใช่กระดาษเรียกผิดเราเรียกผิด เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
ห้า เอาเอาไหม
อ๋อนี่มันเป็นคนละอย่างนี้มันเนื้อขัดไม้อันนี้เนื้อขัดเหล็กได้ใช่ไหม
ขัดเหล็กขัดไม้ได้หมดเลยครับ
เนี่ยขัด ขัดเหล็ก
ตัดขี้ปาล์มเหรอ
เอาไปอันหนึ่ง เออเธอถามที่ละว่าจะเอาที่ตัดที่ปลาเขาด้วยอ่ะ เมื่อกี้ถามเขาเหรอตัดปลา
เปิดฝาขวด
ตัดแต่งปลา
อันนี้ตัดขี้
อันนี้ของเก่านะครับแต่คุณภาพ
เท่าไหร่อ่ะ ลดไม่ได้หรอ
สวยเลยของจริงมาก นี่ครับเลือกเอาเลยครับใครมีความสามารถในการเลือก
เอาเครื่องมือ
ของจริงของใช้ใช้นี่อยากได้แปลกๆเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเอานะ
อยากได้แปลกๆอ่าไปจ่ายทางนู้นก่อนเอามา
เดี๋ยวไปจ่ายทางโน้นก่อน
ครับ แหมไม่ได้ขนเงินมาเยอะๆนะเนี่ยของ
เอาแผ่นเดียวเหรอ
<laughs> เอาแผ่นเอาแผ่นเดียวเดี๋ยว ตัดแต่งกิ่งไม้ เป็นเลื่อย และเป็นตะขอไม้ โอ้โห นี่ไปทำอะไรวะเนี่ย ขอโทษนะครับ พูดพูดมันหยาบไปหน่อยขอโทษครับ อันนี้เป็นเกียง โอ้โหแปลก ตัดแต่ง อืม เราก็ยังคิดไม่ออกเนี่ยครับถ้าคนใช้งานอยู่นี่สวยเลยนะ ใช้งานยาวสวยมากเลย อืม
เดี๋ยวจะเอาเครื่องมือมั้งไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนยังไม่รู้จะเอาอะไรไหน ไม่เอาเดี๋ยวดูก่อน
เดี๋ยวฉันจะเอานี่นะ
เอามีดตัดไส้ปลาพอดี มีพวก นี่ล็อกล็อกรถก็มีนะ เนี่ย
เต็มบ้านเลยนะ
เครื่องมือล็อกรถ ค้อนสวยๆด้วยครับอะไรนะ
ไอ้อย่างนี้เอาไหม
ไม่เอายังไม่เอาเดี๋ยวก่อน อ๋อเนี่ยไปตักไอ้
นี่มันทำไมมันหลุมันมันไปทำอะไรได้ไหมเนี่ยมันมันเคลื่อน
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกมันงอกแงกหน่อย
เอาไหมเอาไหม
ก็ต้องเอากาวหยอดมันไง พอกาวหยอดไปก็แน่นเลย
จะดูดิเผื่อจะอยากได้
โอ้ ถ้ามีปัญญานะ ดูได้สวยเลย มีของให้เล่นเยอะเลยนะครับ กรรไกร โอ้ของเล่นของแปลกๆเยอะเลยอ่ะ ดูคิมล็อกแบบโค้งมามี ค้อนก็ยังดีเลยนี่ ทรงออนช้อยดีมากเลย ด้ามยาง ถึงจะเก่า ถึงจะเก่าแต่ก็ของคุณภาพ ของจริง นี่สำหรับ คล้อง โอ้ ห่วงไว้ล็อกรถ ดีมากเลย แม่ค้านี่เท่าไหร่เนี่ยคะ ร้อยหนึ่ง ถ้าค้อนเนี่ย ร้อยแปดสิบ อืม
หลายชิ้นรถนะ
นี่เอาไปไว้ทำล็อกรถนะ
นี่
เวลาเวลาเราโซ่ล็อกรถฮะ
ห่วงข้างบน
เออ เออ นั่นคืออะไรเนาะ เดี๋ยวไปดูเฮ้ย ลอกสำหรับยกน้ำหนักครับ
ก็ที่เวลาซ่อม
ขายยังไงเนี่ย
ตัวละสองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบ โอ้โห ยกของหนักขึ้นที่สูงสบายเลย
มีหลายตัว
เออ
ตัวละตัวนึงก็คือแค่นี้เองใช่ไหม
อืม นั่นแหละตัวของมัน อันนี้มันสองตัว
มีสองตัวห่วงกันไง
อืม เออ
คล้องกันไง
ตอนแรกนึกว่าที่ปีนต้นไม้
ที่ปีนตึกแล้วก็ที่ปีนตึก
เออ จะปีนต้นไม้
สายเชือก
อยากอยากจะปีนต้นไม้
จะยาวยาวสั้นกันเราก็หาเชือกต่อได้ยาวๆก็เพราะว่าสลิงของมันอย่างเดียวสามเมตร
สามเมตรก็
อืม
เนี่ยช่อง
เครื่องมือแปลกๆนะครับ ของจริงนะ ของจริง
งานญี่ปุ่นครับ
ของจริงเลย อันนี้ของจริง ดอกสว่านเนี่ย คนทำเป็นนี่สบายเลยนะครับ เขาไป ทุบไปเจียหัวได้ แข็งเหมือนเดิมเป๊ะเลย ฉาบ ขยะของคนอื่นก็เป็นสิ่งที่มีค่าของเรานะครับเนี่ย อันนี้หัวอะไรครับเนี่ย ประหลาดมาก
ตัดไม้ครับตัวนี้
เฟืองตัดไม้เหรอ โอ้ ตัดแบบไหนเนี่ย
ช้อนเธอเอาด้วยเหรอ
เป็นประตูซุ้มพระนะครับ เดี๋ยวออขึ้นไปไหว้นะครับ เดี๋ยวจะพาเที่ยวชม วัดด้วยทางพญานาคด้วยนะครับ อิฐหินนี่ชอบด้วย อยู่ใกล้ๆพ่อค้านี่แหละ อ๋อกำแพงนี่เขาจะสร้างเป็นอิฐอย่างนี้ทั้งหมดเลยคุ้มเลยเหรอ สวยมากเลยนะนี่เนาะ อ๋อ นี่นะครับ เดี๋ยวเป็นคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามออด้วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ